คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจะแนะนำให้รู้จักกับผู้บริหารงานของร้านหลังวัง นั่นคือคุณปุ๊ก หรือนางศรีสุดาประดับปิ่น ปัจจุบันมีบุตรธิดาจำนวน 4
สุดลงไม่น่าเสียใจ
คุณปุ๊กได้เริ่มเก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์ ในการทำอาหารมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ได้รับโอกาสอยู่บ่อยครั้งจากผู้ใหญ่ใจดี ที่ชื่อนายชัยสงฆ์ชูฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานททท.พระนครศรีอยุธยา ให้เข้าร่วมการจัดกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารอาทิเช่น จัดทำอาหารรูปแบบสำหรับชาววังในโครงการ Mobile Mini Light and Sound อยุธยา จัดซุ้มประกอบอาหารรูปแบบตลาดย้อนยุค ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก และงานอื่นๆเป็นต้น รวมถึงการได้เป็นผู้สาธิตการประกอบอาหารไทย ณ หมู่บ้านไทย ในงาน World Expo ที่ประเทศเยอรมัน เป็นระยะเวลามากกว่า 3 เดือน นอกจากนี้ยังได้รับใบรับรองการผ่านงานหรือใบ Work Permit จากทางร้านอาหารเรือนรับรอง จากประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับมามากกว่า 30 ปี จึงได้ก่อตั้งร้านหลังวังขึ้น เพื่อให้บริการจัดเลี้ยงอาหารและเครื่องดื่มภายนอกสถานที่ด้วยอาหารที่เลิศรสใช้วัตถุดิบที่ใหม่สดสะอาดถูกหลักอนามัย รวมทั้งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการจัดเลี้ยงที่ครบครัน สวยงามหรูหราทันสมัย คุ้มราคาค่าใช้จ่ายอย่างแน่นอน ร้านหลังวังอิ่มอร่อยแบบมีรสนิยม